สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โมรู้แล้วว่าใครทำลั่นเห็นหลักฐานหมดแล้ว โม อมีนา ลั่นรู้แล้วว่าใครทำเห็นหลักฐานหมดแล้ว เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลอง 4 ปทุมธานี โม อมีนา เปิดใจในการร่วมพิธีส่งแตงโมนิดาเป็นครั้งสุดท้าย ถึงประเด็นดราม่า Facebook ปริศนาที่นำภาพต่างๆของแตงโมมาโพสต์ และเรื่องของโทรศัพท์รวมไปถึงเพจ ทราบแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และมีการติดต่อมาหาเราเช่นเดียวกัน และได้ดูหลักฐานต่างๆ และเห็นแล้วว่าเป็นเครื่องของพี่โมจริงหรือไม่ เมื่อถามว่าบางคนมองว่าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือหรือทำลายกันแน่ โม อมีนากล่าวว่าเป็นไปอย่างที่เพจบอก คนนี้เป็นคนทำขึ้นมา และรู้ว่าใครเป็นคนทำ บางอย่างก็บอกไปแล้วว่าให้หยุด และตนก็บอกไม่ได้ว่าคนที่ทำนั้นอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก และถามว่าถ้านี่เป็นการปั่นให้เรื่องไม่เงียบ ก็ปล่อยให้เขาทำ แต่ถ้าปั่นแล้วพี่เราเกิดความเสียหาย ก็ขอว่าไม่อยากให้เกิดความเสียหายกับพี่เรา ถ้าอยากหาความจริงก็ขอให้เป็นหลักฐานจริงๆ ให้ขอดูอัลบั้มต่างๆหมดแล้วว่าเป็นเครื่องของพี่โมจริงๆ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครที่เป็นญาติไปแจ้งความ ก็เกินอำนาจหน้าที่ของตำรวจที่จะทำอะไรได้ โม อมีนากล่าว และเมื่อถามว่าภาพล่าสุดที่ส่งไปให้กติกนั้นเห็นหรือยัง โมก็กล่าวว่าหลังจากที่เขาโทรหากติกก็โทรมาหาโมโดยวิดีโอคอลมาช่วงบ่าย 2:19 นาทีเป็นคลิปที่ได้ขอและตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้ว และเมื่อถามว่าเชื่อได้หรือไม่ โม อมีนากล่าวว่าตอนนี้เชื่อใครไม่ได้หรอก ทั้งนี้โม อมีนาได้กล่าวว่าสำหรับหลักฐานที่ส่งมาไม่เกี่ยวกับคดี ต่อให้อยู่ในคดีก็เอาผิดใครไม่ได้หรอก เพราะเบามาก ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ